พระเครื่องในไทย ธุรกิจมูลค่าหมื่นล้านที่คุณอาจไม่เคยรู้ พระเครื่องไม่ได้มีแค่ความศรัทธา แต่มันคือสินทรัพย์ที่หมุนเวียนเงินมหาศาลในระบบเศรษฐกิจไทย วันนี้เราจะพาคุณเปิดโลกพระเครื่องในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าพระหนึ่งองค์สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนให้กับคนในวงการได้ยังไง จุดเริ่มต้นของคำถาม หลายคนสงสัยว่าทำไมคนถึงรับเช่าพระมาปล่อยต่อ เซียนพระอยู่ได้ยังไง พระใหม่บางรุ่นปล่อยราคาเป็นแสน ทั้งที่เพิ่งออกมาไม่ถึงปี วันนี้คุณจะได้คำตอบครับ มูลค่าตลาดพระเครื่องในไทย ตลาดพระเครื่องไทยมีเม็ดเงินหมุนเวียนมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี ถ้านับเฉพาะตลาดในประเทศ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาทต่อปี พระเครื่องถูกซื้อถูกขายมากกว่าทองคำในบางช่วงเวลาที่รุ่นดังเป็นกระแส ไม่ใช่แค่ความศรัทธา แต่เป็นการลงทุนของบางคนเลยก็ว่าได้ พระเครื่องหนึ่งองค์เดินทางอย่างไร เส้นทางของพระเครื่องก่อนจะมาถึงมือผู้เช่า วัด ผู้สร้าง นักสะสม เซียน นายหน้า แผงพระ กลุ่ม เฟซบุ๊ก ตลาดพระ ไลฟ์สด ผู้เช่า ผู้ใช้ นักลงทุน แล้วเขาหาเงินกันยังไง รูปแบบ รายละเอียด รับเช่าปล่อยเช่า รับมาราคาหนึ่ง ปล่อยเช่าราคาใหม่ กำไรขึ้นกับชื่อเสียง กระแส นายหน้าดีล ช่วยต่อรอง หาคนซื้อ แลกค่านายหน้า เปิดแผงขายออนไลน์ ตั้งแผงขายที่สนามพระ หรือไลฟ์สดใน TikTok หรือ Facebook ขายอุปกรณ์ประกอบ กล่องพระ กรอบทอง สร้อยเชือก ใบรับรองพระแท้ จัดประกวด ส่งประกวด งานประกวดพระหนึ่งงานอาจมีรายได้มากกว่า สิบ ล้านบาท ตัวเลขที่น่าสนใจ แผงพระในไทยมากกว่า ห้าพัน แผง เฉพาะกรุงเทพราว สามพัน แผง งานประกวดพระในไทยเฉลี่ยปีละหลายสิบงาน บางงานสร้างรายได้ถึง สิบเอ็ด ล้านบาทภายใน สอง วัน ธุรกิจพระเครื่องรุ่นใหม่ มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี ตลาดจีนมีการซื้อเช่าพระไทยไปใช้หรือเป็นของสะสม มูลค่าสูงมาก ตัวอย่างการทำกำไร พระแจกวัดรุ่นหนึ่ง วัดปล่อยเช่าลังละ สองหมื่น บาท หนึ่งร้อย องค์ นักลงทุนปล่อยเช่าองค์ละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย บาท รวม สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท กำไรต่อรอบประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ภายในไม่กี่วัน และถ้ารุ่นนั้นเป็นกระแสหรือมีดาราบูชา ราคาพุ่ง เอ็กซ์ ห้า เท่าได้ในไม่กี่เดือน แล้วแบบนี้คือธุรกิจหรือศรัทธา คำตอบคือ ทั้งคู่ คนบางกลุ่มเช่าเพื่อบูชาจริงๆ บางคนลงทุนด้วยเหตุผลทางการเงิน หลายคนทำเป็นอาชีพเต็มเวลา แต่ไม่ว่าสายไหน ทุกคนอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อ ความรู้และเครือข่าย ข้อควรระวังในวงการพระ พระเก๊ใบรับรองปลอม อย่าเช่าเพราะราคาถูกอย่างเดียว ระวังการอ้างสรรพคุณเกินจริง เช่น พระกันตาย พระเปลี่ยนดวง ไม่มีหลักฐาน ความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มา ตรวจสอบให้แน่ชัดว่าได้จากวัดจริง หรือมีใบการันตี สรุปประเด็นเด่น อี พี นี้ พระเครื่องไทยคือตลาดหมื่นล้าน มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนทั้งทางศรัทธาและธุรกิจ การลงทุนกับพระเครื่องมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง อนาคต เทรนด์การขายออนไลน์และไลฟ์สดมาแรงมาก ปิดท้าย ถ้าคุณเพิ่งเรื่องสนใจเรื่องพระเครื่อง ลองฟังพอดแคสต์ในตอนต่อไป เราจะพาไปดูว่าเซียนพระตัวจริง เขาดูพระยังไง ทำไมพวกเขารู้ราคาก่อนใคร อยากให้คุณได้ทั้งความรู้ศรัทธา และมุมมองธุรกิจไปพร้อมกัน ขอบคุณที่รับฟัง ถ้าชอบฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่สนใจด้วยนะครับ